D497 นะครับสองขาใหญ่ในรุ่น Stronger 2 in 1 2 มิลครับ ลายเฉพาะตัวตามนี้ฮะ โอเค หน้านี้ลมแรงครับ ตัวนี้เหมาะนะครับ 2 มิลสู้ลมกว่านะครับ ปึ๊บ โอเค รอบเดียวจบผ่านครับ คลิปทดสอบคุณภาพนะครับ ก่อนจะส่งคุณปอเช่นะครับ จังหวัดสุราษฎร์นะครับ สั่งมาในรุ่น 2 ขาใหญ่ Stronger 2 in 1 นะครับลิ้นพันขอโทษที เลขการทดสอบ D498 นะครับ ลายเฉพาะตัวด้านหน้านะครับ ลายเดียวในโลกครับ ชมคุณภาพนะครับ เน้นการสะบัดข้อมือเป็นหลักนะครับ มาแล้ว ปึ๊บโอเค อีกรอบนะครับ แรงส่งน้อยไปหน่อยยังไม่ถึงเพิ่มข้อศอกและหัวไหล่นะครับ ให้รอบถึงพอดี ให้แรงขึ้นนะครับ มาแล้วครับตรงหัวครับ ปึ๊บโอเค สองรอบพอนะครับ เดี๋ยวสินค้าช้ำผ่านครับ สาธิตการจับสองขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ ไม่ว่าตัวไหนนะฮะสองขา นิดเดียวพอนะครับ ข้อที่1ข้อที่2นี่หนีบแค่นี้พอครับ ดันไปที่หลังมือให้สุดเลยนะครับ ออกตัวในแนวตั้งครับหักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือแรงๆเน้นข้อมือนะครับ แล้วส่งไปด้านหน้า ระดับสายตานะครับดูนะฮะ ปั่นข้อมือเป็นหลักครับ ก็จะกลับแบบนี้ครับ